สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ออนนะคะ มื้อนี้สิมาเปิดเผยความลับ <coughs> ของวันนี้ แม่ออนว่าก็ตื่นนอน <laughs> ตื่นนอนบ่ายโมง <laughs> บ่ายโมง 13 นาทีพะนะ แต่ว่าหมวก เดี๋ยวนะคะ หมวกอิสลามแม่ออนได้สองใบเลยเด้ เนี่ยใบแรก ทำลายเดียวกัน ทำลายเดียวกัน ห้าใบค่ะ นี่ค่ะ เผื่อสนใจทักทายเข้ามาเด้อ นี่ใบที่สองนะคะ คันว่าแล้วก็ว่าแล้ว แม่ออนได้ทำริมนะคะ ทำริมก็คือเสร็จนะคะ แม่ออนตื่นบ่ายโมง 13 นาที ตื่นขึ้นมาก็ทำงาน ถ้าบ่ตื่นก็ไป สิไปไสก็ไป <laughs> คืนสู่ธรรมชาติ กลับไป ไปเขาหิมาลัย ไปเขาไกรลาส ไปแดนสนธยา ไปป่าหิมพานต์ ก็แล้วแต่ <laughs> บ่ได้สน <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ทำงานค่ะ เพิ่งตื่นมาค่ะ กินกาแฟแก้วหนึ่ง กินน้ำสองแก้ว ทำงานต่อ <laughs> มารายงานนะคะ แม่ออนมารายงาน ตื่นขึ้นมาก็เจอกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าบ่ตื่นก็ซ่างหัวมัน เพราะว่าเมื่อคืนแม่ออนนอนตี 2 นอนตี 2 แต่มันไม่นอน มันบ่หลับพี่น้อง กินยาอยู่มันก็บ่หลับ เพราะว่ามันเป็นจั่งใดบุ มันบ่หลับ น้องเหมียวก็กวน เดี๋ยวก็ลุก เดี๋ยวก็ปลุก เดี๋ยวก็เข้าบ้าน เดี๋ยวก็ออกบ้านอยู่เบิดคืน สรุปก็มานอนตอนสายๆ ค่อนสิแจ้ง ก็เลยหลับยาวพะนะ ตื่นขึ้นมา โอ๊ย ตื่นแล้วตัวนี้ นึกว่าของวันตื่น <laughs> อันนี้มารายงานค่ะ มารายงานตัวค่ะ แม่ออนต้องถักหมวกอยู่เนี่ยห้าใบนะคะเพื่อนๆ ห้าใบ ลายเดียวกันหมดเลย ไซส์เดียวกันนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ใบหนึ่ง 250 บาท 250 บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆ สั่งสองใบแม่ออนส่งฟรีค่ะ ถ้าใบเดียวไม่ได้ส่งฟรีนะคะ เป็นไหมสหศิลป์นะคะ ไหมซัมเมอร์ซอฟสหศิลป์ค่ะ เส้นเดี่ยว ขาวโอโม่นะคะ ขาวโอโม่ค่ะ ขาวโอโม่ สหศิลป์เส้นเดี่ยวขาวโอโม่ค่ะ ห้าใบพะนะพี่น้อง เฮ็ดได้มื้อละใบสองใบพุ้นละ แต่ว่าคันมันนอนหลับแล้วมันก็บ่ได้เฮ็ด <laughs> นอนหลับแล้วบ่ได้เฮ็ดอะตื่นขึ้นมาถึงถักค่ะ โอเคค่ะ มาทักทายค่ะ